เปิดถึงตี 5
ไม่รู้ว่าใครวะคนนั้นนั่งทำไมนั่ง1 พฤศจิกา จุดชมวิวที่สูงที่สุดไง โอ้นี่ เป็นรูปปั้นดาบ ช้าง
ด้านในไหนวะ
ให้ปิดไฟหน้ารถ นี่ด้านในเนี่ย
รถกระจก
เท่าไหนอะ ไหนอะ ไม่ไป
ด้านในไหม
เราไปด้านในนู้น
ในนู้นไหมวะ
เออเชิญด้านใน
แต่ล้างแล้วตรงเนี้ย
เขาหมายถึงตรงนี้มันเคยจ่ายแล้วก็เขาจ่ายตรงนู้นไหมอะ จ่ายตรงนั้นไม่รู้จ่ายใคร
ปล่อยสิงโต
จุดจำหน่ายบัตรจุดแสดงสัตว์อาคารสาธารณภัณฑ์
มีด้วยเหรอสิงโต คนเริ่มกลับกันแล้ว
สวนสัตว์สวนน้ำห้องอาหาร
มีโรงพยาบาลสัตว์ด้วย
ค่ายพักแรม
ทางขึ้นสำนักงานตรงนั้นไหมอะเมื่อกี้อันนี้ทางออกแล้วปะ นี่ทางออกแล้วปะนู้นทางขึ้นไหมอะเมื่อกี้
ไม่ใช่เราไปมาแล้วเนี่ย
อ๋อ อุ้ย ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ เพียง200 เมตรซื้อบัตรเข้าชม ทำไมมีอะไรเข้าชมเยอะแยะนี่ต้องเข้าทางนี้เลยนะตรงนู้นก็กั้น อีกนิดเดียวได้เจอเพียง200 เมตรซื้อบัตรเข้าชมอะไร อะไรตัวอะไรอันเมื่อกี้
กระตุ้ง
เออมีกันเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกพูดยัง
Mountain View คาเฟ่
ว่าดีนะแต่ว่า มันมีกรงไอ้นั่นใหญ่ๆ ไอ้เหี้ยแม่งน่าใช่แน่เลย
อ๋อมีวิวที่สูงที่สุดด้วย Mountain View วันปะ ไปที่ว่าเป็นขายกาแฟ
มีกรงนกเงือก
อืม
แล้วก็มีไอ้นั้นไอ้ที่ว่า
อืม
เสือที่แบบ แขวนลูกรอก
กระโดดกระโดดกินไก่
เออแขวนลูกรอกแล้วก็มี
สวนน้ำ เฮ้ยมีสวนน้ำด้วยเหรอลูก
ก็มันมีงานแล้วสวนน้ำมันแม่งล้างเลิกได้แล้วมั้งล้างปิดนี่
อ๋อเหรอ
มีไม่รู้กี่ปี5 ปีติดเลย ขึ้นมาตอนไหนวะ
เคยมาเลย กรุณาลดกระจก
ผู้ใหญ่คนละร้อยนะคะหนองข้างหลังกี่ปีคะ
18ครับ 18ครับ
โอเค18คิดเป็นผู้ใหญ่นะทั้งหมดผู้ใหญ่คนละร้อยค่ะวัน
ไม่ใช่ลด50%
รถ
ก็รถนี่ไง
เข้าใจไหมโรโด
เอารถเข้าวันค่ารถนั้นรถเราวัน350ไหนอะไปจุดไหนอะ
อืม
ไปคุ้มเลย350คนละ350คนละ100ลูกไม่น่าบอกว่า18เลยเมื่อกี้บอกว่า16ก็ที่ห้ามไม่ทัน
16
เออ
แล้ว16กันยัง
ไหนเอาลูกดูแผนที่ให้พ่อ เมื่อกี้ไอ้นั้นจุด แล้วก็ค่าน้ำมันไม่มีก็คือจบเลยแต่เช้าทีนี้เลย ลานจอดรถ
เอานี่ออกตา
โอเค
ที่รถไฟฟ้ามัน
สงสารจังตาเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยถูกอะไร
อ๋อไม่จมูกมัน ไม่เป็นไอ้นั้น มันเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรวะตรงนั้นนั่นคืออะไรอ่ะ อะไร ที่ตามันนั้น
รถแดง
เหรอ
ไม่ใช่
ทั้งสองข้างเลยเหมือนกันหมด
ไม่ใช่
ไหนลูกดูดิ เราไม่มีอะไรให้มันกินเลยอ่ะลูกให้อะไรมันกินนะเมื่อก่อนนั้น ไหนมันกินอะไรวะลูกอ๋อหญ้า
ดูนก
ไหนนกอะไร ไหนอ่ะ แสดงอีกรอบนึง ไปดูไหม ฮะ ถ้ามันปิดแบบคนไม่เยอะแบบนี้เขาไม่น่าปล่อยให้เราเข้ามาเนาะ นู้นตรงนู้นก็มีนู้นทางออกมันมีทางจอดรถมันมีที่แต่ละที่มีจุดจอดรถหมดเลยปะ ขับรถวนก่อนสักรอบก็ยังได้ เชิญชมสมาชิกใหม่ม้าแคระ เอาเหรอซื้อไปให้พ่อสักตัว อุ้ย พลาดเหยียบพลาด มาแค่อันนี้แกะพื้น
เฮ้ย อย่าร้องที่มึง
ดูตัวในเดี๋ยวลอง
ร้อง
ไอ้ยังไม่ค่อยนั่น
อะไร อันนี้คือม้าแคะ
เนี่ยตัวนี้ตัวเดียว ไม่เอา
ห้ามให้อาหารสงสารมันจังอยู่คนเดียวเลยเหรอ
แต่ไม่เอา
เราเสียเบี้ยมาแล้ววันหลังเรามาเราก็ต้องเสียลาก่อนลา300ในเมื่อคือมันเสียแล้วแต่ว่าน้ำมันเราเลยมีพอไหม
มันไม่หมดหรอกบอกให้
ฮะ
ไม่ดูให้หมดนะไม่หมดหรอก
มา
ดูไม่ทั่วหรอก
ดูไม่ทั่วหรอก
ไม่ก็ขับรถวนแบบนี้พอเอา
นู่นดูคนนู้นเดินจังว่านกแล้วนู้ไม่เห็นหรอ
นกเผื่อนั้นถือกล้องอยู่นั้น
ไม่ใช่นู้แกนู้
ไอ้นั้นคนเฝ้ายามในนี้ ไอเด็กนั้นตกลงไปดูเสือกัน
ดูไก่เหรอ
บอกมี5 ชนิด
นี่ไก่แจ้เจ้า
อ้ยาไม่เอาไปดู
ไม่นี่ดูกวางนี่
ไหนอ่ะไหนกว้างเหรอ
นั่น
เดี๋ยวเขาจะ
ไหนว่ากว้าง
เดี๋ยวไปเลยดิไปเลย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 ดิขึ้นบน
ละมั่งเลยวะ
ไว้บนโคกดู
โคกอะ
ระวังรถไปไหลใส่รถเขาลาว
ตรงไหนวะที่ว่าเป็นเหี้ยวะ
พาไปดูเยี่ยก่อนนะ
บ้าใครอยากดูเหรอเฮีย
ไม่นะไม่เคยดูที่
ไม่
บ้าเลย ไปดูก็ดูกล้องคนหนึ่งไม่
บัตรค่าใครชม
นี่เดินเข้าไปดูยัง
เฮ้ยจระเข้มีไปดูจระเข้มีไม่เห็นจระเข้นานแล้ว
เข้าไปแล้ว
ไหนจระเข้อยู่ไหนโอ้นี่ไปจระเข้ก่อนไป
เอาอย่าไปบอกแต่นู้นเขาไม่ให้ไป
ไหน
มาถูกแล้วเราไปทางนี้
เดี๋ยวเราต้องเดินไปเหรอ
ไม่
โซนสัตว์ป่าเดี๋ยวเสือ
นี่ละมั่ง โอ้โหเย็ดไม่อะไรวะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้เฮียผสมกับเล่น เฮียผสมเล่น
สวนกวางเปิด ไปดูสวนกวางก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยวนมาดูไอ้นั้นมาดูเสือไอ้ทันนะแต่เดี๋ยวนะมี คิว โชว์เสือกินอาหารแต่เดี๋ยว
ไม่ถูกเปิดคืออะไรไม่กวาง
กวางสวนกวางเปิดคือยังไงเฮ้ย
ปล่อยกวางอ่ะ
เฮ้ยโอ้เปิดดาบไม่เปิดดาบเดี๋ยวเผื่อมันมาที่รถเราเฮ้ย ป้าเดี๋ยวไปถ่ายให้ป้าไปเอาของอยู่ข้างนอกแบบนั้นนะ กวาง เราต้องเรียกมันอะไรอ่ะ ฮะ
นู่นเดินอยู่30ตัวนะ
นู่น ไปวนไปวนดูไหม เฮ้ยจะถึงการแสดงเสือแล้ว ป้าจะถึงการ
เห็นไหม
เฮ้ยมีช้างด้วย ไอ้ยาตายตายควับเลยกูเป็นนี่
ออกรถมา
ก็มาดูการแสดงเสือดังนั้นแหละเพราะว่าเสือฟรีจ่ายค่าบัตรนู้นมาแล้ว300ไม่มีใครเข้าแล้วตรงนั้นนะ ถ้ามันพร้อมกันนั้น
ฮิปโปวะ
จอดตรงนี้ไหม เอาแล้วดูฮิปโปก่อนทำไมไปดูเสือก่อนเลย
เอ็ดไปน่าดูเหมือนเสือนี่
เขาจัดแสดงอะลูก ไอ้ตรงนี้เพนกวินเนี่ยน่าดูแต่ว่ามันหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่เพนกวินนี่ก็ดูแล้วให้เขาดูแล้ว
ลูกดูแล้วไงแต่พ่อกับแม่ยังไม่เคยดูเลย
เดี๋ยวแม่ตัวแต่เนี่ย
ในเสือถึงยัง
ยังไม่ถึง
มาแล้ว ตีไฟเลี้ยวมากแล้วข้างคนข้างหลังเขาจะได้รู้
เดี๋ยวนี้ มันป่าจังหวัดนี่หายากกัน
นกเงือก แล้วก็หมี ไป